มีอีกเรื่องหนึ่งในงาน V-Fest ที่ผมรู้สึกเหมือน สำหรับพวกเราอ่ะอาจจะคิดว่ามันเป็นงาน meeting กับ V ได้มาเจอ V ที่รักที่ชอบที่อวยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมนะในมุมมองของผมอ่ะ ผมรู้สึกเหมือน เป็นนักโทษอ่ะ <laughs> แต่ว่าทำไมเหมือนเป็นนักโทษเคยดูหนังพวกแบบว่าหนังแอคชั่นหรือว่าหนังพวกแบบแหกคุกอะไรเงี้ยป่ะ เวลาที่แบบ เวลาที่ญาติญาติไปเยี่ยมอะไรเงี้ยเขาจะคุยกันผ่านกระจกแล้วก็แบบจะมีโทรศัพท์ตัวหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกเหมือนแบบนั้นเลยครับเหมือนผมกำลังโดนขังอยู่ในสักที่หนึ่งอะ Area 51หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าข้างในห้องมันทึบๆแล้วก็จะมีแสงสีม่วงๆอะไรเงี้ยในมุมมองผมคือเห็นเป็นแบบนั้นครับมันเหมือนแบบเหมือนผมโดนจับมาทดลองอะไรเงี้ยแล้วแบบมีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นลูกเล้าหรือว่าแบบมีญาติอะไรเงี้ยมาแบบพยายามที่จะติดต่อเพื่อคุยหาข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วก็มีกฎว่าจะต้อง <laughs> คุยกับ subject คุยกับตัวทดลองด้วยเวลาที่จำกัดอะไรเงี้ยผมรู้สึกเหมือนเป็นแบบนั้นนะเหมือนผมอยู่ในตู้กระจกอะที่แบบเต็มไปด้วยน้ำอะแล้วผมก็แบบ สื่อสารกับมนุษย์อย่างพวกคุณไม่น่าใช่ไม่น่าใช่อยู่ในคุกแล้วอันนี้น่าจะเหมือนเป็นเอเลี่ยนประมาณนั้นนะนึกภาพออกปะมุมมองของกล้องอะที่มองต่ำลงไปอะมันจะเป็นมองแบบต่ำลงไปครับก็คือเหมือนระดับสายตาผมมันจะอยู่สูงกว่าคุณมันเหมือนผมลอยอยู่ในตู้กระจกอะแล้วก็มองคุณผ่านตู้นั้นอะ <laughs> ออกไปไหนไม่ได้ก็คือโดนขังอยู่ในนั้นครับแบบ ผมรู้ว่าคุณรักผมแต่ว่าคุณจะมาเยี่ยมผมทุกวันแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณเองก็ มีชีวิตของคุณมีอนาคตของคุณลืมผมเถอะ ลืมผมไปซะ ไม่ต้องมาละผมทนให้คุณลำบากมาขนาดนี้ไม่ไหวหรอก <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> มีระบบแบบฝากของไว้ด้วยไงก็เลยแบบเหมือนโดนเข้าคุกอยู่ยิ่งแบบว่ายิ่งมีพนักงานมีพี่สตาฟอะไรเนี้ยคอยเฝ้าให้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบนี่คุณหมดเวลาเยี่ยมแล้วนะอะไรเงี้ย <laughs> รู้สึกแบบนั้นเลยครับงาน V-Festa <laughs> หยอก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 แต่ว่าถึงยังไงก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆครับได้เห็น reaction ของทุกๆคนทำให้ทางนี้แบบว่าชื่นอกชื่นใจมากเลยครับ